พี่ๆหลายคนเคยตั้งข้อสงสัยไหมครับว่าทำไมจุดที่เราเข้าซื้อครับกลับกลายเป็นจุดที่ราคาของเขากลับย่อลงต่อ เพราะว่าจุดที่เราเข้าซื้อครับมันเป็นจุดซื้อที่มีความแม่นยำไม่มากพอหรือเปล่า และในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนหาจับจังหวะการลงทุนนะครับในช่วงที่ราคาของเขามีการย่อตัวลงมา ซึ่งหลังจากที่เราเข้าซื้อณจุดนี้ครับเราก็มีโอกาสที่ทำกำไรได้หลายเท่าตัวด้วยนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
คลิปของวันนี้นะครับจับจังหวะเก็บหุ้นในช่วงหุ้นย่อทำกำไรหลายเท่าตัวนั่นเองนะครับพี่ๆหลายๆคนนะครับก็คงอยากจับจังหวะหรือหาจุดลงทุนที่ราคาของเขามีการย่อลงมาใช่ไหมครับแต่ก็ไม่รู้ครับว่าเราจะเก็บจังหวะไหนดีทริคนี้นะครับพี่ๆก็สามารถนำมาใช้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันครับคลิกกลยุทธ์เก็บหุ้นย่อทำกำไรหลายเท่าตัวนะครับเขาจะแบ่งออกเป็นง่ายๆครับ3เงื่อนไขนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายช้าๆนะครับแล้วก็พี่ๆก็ฟังไปด้วยกันนะครับกลยุทธ์เนี้ยครับพี่ๆไม่จำเป็นที่ต้องท่องจำก็ได้นะครับแต่เราขอให้เข้าใจในส่วนของวิธีของเขาอะครับการดูต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ อย่างแรกเลยครับแท่งปัจจุบันนะครับหรือแท่งศูนย์ที่ผมกำหนดไว้ครับต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับนับแท่งเทียนย้อนหลังกลับไป4แท่งครับโดยแท่งที่1ของเขาต้องเป็นแท่งสีแดงนั่นเองหลังจากที่เราได้แท่งที่1ของเขาเป็นแท่งสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปสู่เงื่อนไขที่3ครับราคาสูงสุดของแท่งที่4นะครับต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่2นั่นเองนะครับหลังจากที่ราคาสูงสุดของแท่งที่4สูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่2เรียบร้อยแล้วครับตรงตามทุกเงื่อนไขเนี่ยเราสามารถตีแท่งปัจจุบันหรือแท่งสูงของเขาครับเป็นจุดซื้อได้นั่นเองนะครับนี่เรามาดูทีละข้อนะครับข้อแรกเลยครับพี่ๆต้องหาอะไรฮะแท่งปัจจุบันนะครับหรือแท่งเทียนสีเขียวอะครับเป็นแท่งศูนย์นั่นเองนี่สมมติผมกำหนดตรงนี้นะครับเป็นแท่งศูนย์นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับพี่ๆครับนับแท่งเทียนเลยครับนับแท่งเทียนย้อนหลังไป4แท่งครับแท่งที่1นะครับแท่งที่2แท่งที่3และก็แท่งที่4นั่นเองโดยแท่งที่1ของเขานะครับต้องเป็นอะไรฮะแท่งสีแดงนั่นเองนะครับนี่ฮะที่บอกเลยฮะโดยต้องเป็นแท่งสีแดงนั่นเองซึ่งกำหนดได้ใช่ไหมครับว่าตรงนี้เป็นแท่งสีแดงหลังจากแท่งที่1ของเขาเป็นแท่งสีแดงมาเรียบร้อยแล้วราคาสูงสุดของแท่งที่4ต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่2นั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นนะครับ แท่งที่4คือแท่งไหนครับแท่งนี้นะครับราคาสูงสุดของเขาคือตรงนี้นะครับคือตัวเหนือ body ของเขานั่นเองแล้วก็แท่งที่2นะครับก็คือตัวเหนือของเขาของไส้เทียนของเขานั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าราคาของแท่งที่4ครับสูงกว่าของแท่งที่2นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตรงตามเงื่อนไขนี้ครับเราก็สามารถเอาแท่งศูนย์ตรงเนี้ยตีเป็นจุดซื้อได้นั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขทั้ง3เงื่อนไขเนี่ยครับมันก็จะตรงตาม pattern ที่เขาบอกว่าราคาสูงสุดของเขาครับมันมีการต่ำลงมาตรงเนี้ยแสดงว่าพลังงานฝ่ายซื้อของเขาอะครับลดลงมีโอกาสที่หุ้นของเขาอะครับจะกลายเป็นจุดต่ำนั่นเองนะครับ ซึ่งในกลยุทธ์เนี่ยครับพี่ๆก็สามารถเอาฟังก์ชันอื่นนะครับที่พี่ใช้งานอยู่หรือฟังก์ชันที่พี่ๆใช้ดูอยู่ครับมาเป็นจุด confirm เพื่อเพิ่มจุดยืนยันในการเข้าซื้อได้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างไปพร้อมกันครับจากตัวอย่างแรกเลยครับเริ่มแรกพี่ๆต้องหาแท่งอะไรฮะแท่งสีเขียวแท่งศูนย์นั่นเองใช่ไหมฮะแท่งสีเขียวแท่งศูนย์แท่งไหนฮะอันนี้ที่ผมตีมาเรียบร้อยแล้วคือแท่งนี้นั่นเองหลังจากเราเจอแท่งปัจจุบันหรือแท่งเขียวแท่งศูนย์มาเรียบร้อยแล้วครับถัดไปฮะเรานับแท่งเทียนย้อนหลังไป4แท่งครับก็จะสังเกตเห็นนะครับ1 2 3แล้วก็4นะครับหลังจากเรานับแท่งเทียนย้อนหลังไป4แท่งเรียบร้อยแล้วครับเราหาแท่งที่1ของเขาครับว่าเป็นแท่งสีแดงหรือเปล่านี่ฮะหลังจากตรงก็แท่งที่1ของเขาเป็นแท่งสีแดงใช่ไหมฮะเรามาดูในส่วนของแท่งที่4แล้วก็แท่งที่2ครับง่ายๆเลยฮะแท่งที่4ต้องสูงกว่าแท่งที่2นั่นเองนะครับนี่ฮะ4สูงกว่า2นะครับแล้วก็แท่งที่1เป็นแท่งสีแดงนะตรงเนี้ยเราก็สามารถตีแท่งศูนย์เป็นจุดซื้อได้นั่นเองซึ่งในกราฟเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้มีแค่ส่วนเดียวใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูช่วงแรกของเขาครับก็เกิดขึ้นเหมือนกัน แท่งแรกอะไรฮะแท่งแรกคือแท่งศูนย์เป็นแท่งสีเขียวใช่ไหมฮะแท่ง1ของเขาเป็นแท่งสีแดงแท่งที่2กับแท่งที่4คืออะไรฮะแท่งที่4ของเขาต้องสูงกว่าแท่งที่2นั่นเองนะครับเนี่ยฮะดูง่ายๆเลยฮะ4สูงกว่า2แท่งที่1เป็นแท่งสีแดงแท่ง0แท่งสีเขียวอะครับถ้าเกิดพี่ๆอะครับจับจังหวะเป็นและเริ่มดูเป็นนะครับการดูต่อไปก็เริ่มคล่องก็อาจจะง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเน้นย้ำนะครับเทคนิคนี้ครับพี่ๆก็สามารถเอาฟังก์ชันอื่นนะครับที่พี่ใช้งานอยู่มาดูครับเพื่อเป็นจุดยืนยัน confirm ในการเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดไปครับเหมือนกันเลยฮะแท่งปัจจุบันของเขาต้องเป็นอะไรฮะแท่งเทียนสีเขียวใช่ไหมฮะนับแท่งเทียนสีเขียวย้อนกลับไป4แท่งเทียนโดยแท่งที่1ของเขาต้องเป็นแท่งเทียนสีแดงแล้วก็ราคาสูงสุดของแท่งที่4ของเขาครับต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่2นั่นเองนะครับ ตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่าฮะอย่ามาดูด้วยกันครับหลังจากที่ราคาเขามีการขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะขึ้นมาปุ๊บย่อลงมาย่อลงมาปุ๊บเราสังเกตเห็นใช่ไหมฮะราคาเขามีการไต่ระดับหรือย่อลงมาเรื่อยๆครับก็อาจจะเจอจุดซื้อที่เราควรเข้าซื้อได้ครับเริ่มแรกเราดูอะไรฮะแท่งศูนย์ของเขาใช่ไหมครับแท่งศูนย์ของเขาต้องเป็นแท่งอะไรครับแท่งสีเขียวนั่นเองหลังจากเราได้แท่งสีเขียวมาเรียบร้อยแล้วเราดูอะไรต่อฮะเราดูแท่งที่1ของเขาครับแท่งที่1ของเขาต้องเป็นแท่งอะไรฮะแท่งสีแดงนั่นเองนะครับเราได้แท่งศูนย์เรียบร้อยแล้วแท่ง1เรียบร้อยแล้วถัดไปครับเราไปดูในส่วนของแท่งที่4แล้วก็แท่งที่2ครับง่ายๆเลยครับ ราคาสูงสุดของแท่งที่4นะครับต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่2นั่นเองสูงกว่าปะฮะ สูงกว่าเรียบร้อยแล้วตรงแท่งที่0ตรงเนี้ยครับเราก็สามารถตีเป็นจุดอะไรฮะเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ในกลยุทธ์นี้ครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ราคาของเขาไม่มีการย่อลงมาใช่ไหมฮะก็เรียกว่าถ้าเกิดในช่วงที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นมาเยอะๆแล้วพี่ๆครับก็ ไม่ทราบว่าราคาของเขาครับจะลงเมื่อไหร่หรือว่าตรงนั้นจะมีโอกาสขึ้นอีกครับก็สามารถใช้กลยุทธ์นี้ครับมาดูได้ด้วยนั่นเองนะครับ สรุปเนื้อหานะครับกลยุทธ์เก็บหุ้นย่อทำกำไรหลายเท่าตัวนะครับข้อแรกเลยครับแท่งปัจจุบันของเขาครับเราสามารถตีเป็นแท่งเทียนเขียวหรือแท่งศูนย์ได้นั่นเองนะครับเนี่ยฮะ แท่งศูนย์หรือแท่งเขียวนั่นเองหลังจากนั้นนะครับเรานับแท่งเทียนย้อนหลังไป4แท่งครับโดยแท่งที่1นะครับเน้นย้ำนะครับโดยแท่งที่1ของเขาครับต้องเป็นแท่งสีแดงและหลังจากนั้นนะครับเราเอาแท่งที่4กับแท่งที่2ครับมาเปรียบเทียบกันครับราคาสูงสุดของแท่งที่4ครับก็ต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่2นั่นเองนะครับหลังจากสูงสุดเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าตรงตามเงื่อนไขตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับก็สามารถตีแท่งศูนย์นะครับเป็นจุดซื้อได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิด เราตีเป็นจุดซื้อเรียบร้อยแล้วราคาของเขามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดอะครับราคาเขากลับย่อลงมาครับเราจะเอาตรงไหนของเขาครับเป็นแนวรับครับเราก็สามารถเอาราคาต่ำสุดนะครับของแท่งศูนย์นะครับตีเป็นแนวรับได้นั่นเองนะครับในกลยุทธ์นี้ครับผมเน้นย้ำนะครับว่าพี่ๆครับก็สามารถเอาฟังก์ชันที่พี่ใช้งานอยู่นะครับมาดูเพิ่มเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับผมอยากมาถามพี่ๆสักนิดนึงครับว่าที่ผมตีสี่เหลี่ยมเนี่ยตรงนี้ไว้ครับ ตรงตามเงื่อนไขที่เราเรียนในคลิปนี้หรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวผมใบ้สักนิดนึงนะครับแท่งสีเขียวเป็นแท่งศูนย์นะครับแท่งถัดไปเป็นแท่งที่1 2 3 4ครับถ้าเกิดพี่ๆคิดว่าตรงตามเงื่อนไขนะครับพิมพ์11แต่ถ้าเกิดพี่ๆคิดว่าไม่ตรงตามเงื่อนไขนะครับพิมพ์22ได้นั่นเองนะครับพี่ๆที่คอมเมนต์มาเรียบร้อยแล้วครับผมจะไปเฉลยในคอมเมนต์ของพี่ๆนั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับของคลิปนี้นะครับถ้าเกิดพี่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ